สวัสดีครับ เจอกับครูหนึ่งอีกแล้วนะครับ กับช่องก็วาดสิครับนะครับบายครูหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเจอปัญหานักเรียนบอกว่าวาดต้นไม้ไม่เป็นครูมีวิธีวาดให้ดูไหมครับนะครับ วันนี้ก็ เอาวิธีวาดต้นไม้แบบง่ายๆนะครับ โดยการนำรูปร่างเรขาคณิตและก็เส้นนะครับมาประกอบนะครับ นักเรียนต้องจินตนาการและก็ดูความเป็นจริงเลยนะครับว่าต้นไม้ที่มีในธรรมชาตินะครับเขาจะไม่ลำต้นตรงนะครับ แล้วก็จะมีการบิดเบี้ยวการคดงอนะครับ ไปตามธรรมชาติที่เขาเกิดนะครับ วันนี้เราทำแบบการ์ตูนง่ายๆครับ โดยการร่างโดยใช้ วงกลมนะครับ วงรีและก็เส้นขนานนะครับ หรือจะทำเป็นทรงกระบอกหรือรูปร่าง เขาเรียกว่า สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้นะครับ โดยคู่หนึ่งนะครับก็จะขีดไปก่อนนะครับ เส้นตรงๆนะครับอาอาจจะเฉียงเอียงนะครับ แล้วแต่นะครับ และคุณหนึ่งก็จะกำหนดนะครับพุ่มไม้นะครับ คุณหนึ่งอาจจะหนึ่งพุ่มนะครับ สองพุ่ม สามพุ่มนะครับ แล้วแต่นะครับซ้อนกันนะครับ นะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ คุณหนึ่งนะครับจะใช้นะครับปากกาอีกสีหนึ่งนะครับ แยกนะครับ เพื่อ ทำดูนะครับว่า ลักษณะของเขาจะออกมาเป็นยังไงครับ คุณหนึ่งใช้เส้นนะครับ เส้นหยักนะครับ แทนลักษณะของพุ่มไม้นะครับ นักเรียนนะครับสามารถนะครับขยายวงกว้างออกได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในลักษณะของวงกลมวงรีนะครับ ที่ เรากำหนดไว้นะครับ แล้วแต่นะครับความพึงพอใจนะครับ ฟอร์มของเราออกมาเป็นยังไงก็ได้นะครับ ลำต้นนะครับ นี่คือลำต้นลักษณะตรงหน่อยนะครับอ่ะมีตาไม้ด้วยก็ได้นะครับ หรือนักเรียนจะเพิ่มกิ่งก็ได้นะครับ เพิ่มกิ่งก็ได้นะครับ สอง สาม ก็แล้วแต่นะครับ นี่เป็นการวาดแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยึดหลักการอะไรมากมายนะครับ ส่วนนะครับ ถ้าเราได้ลำต้นแล้วนะครับ มันยังมีส่วนที่ ยังดูไม่ออกนะครับว่าลักษณะของพุ่มไม้ คืออะไรนะครับ เป็นในทิศทางไหนนะครับ ก็สามารถซ้อนนะครับ เส้นหยักเข้าไปอีกนะครับ เป็นลักษณะของพุ่มไม้ที่ทับซ้อนกันนะครับ หนาขึ้นนะครับ ทั้งนี้นะครับมันขึ้นอยู่นะครับจินตนาการนะครับ และความ ความสะดวกของเรานะครับ อ่ะคุณหนึ่งก็จะได้ต้นไม้ประมาณนี้ครับ ไปดูกันครับว่าต้นไม้ที่คุณหนึ่งจะวาดให้ดูต่อไปนี้มีลักษณะยังไงนะครับ ไปดูแบบเร็วๆกันเลยครับ ไปกันเลยครับ ครับสำหรับต้นไม้นะครับที่ครูหนึ่งสาธิตให้ดูนะครับก็เสร็จแล้วนะครับส่วนต้นไม้นะครับนักเรียนสามารถนะครับวาดให้เป็นลักษณะโค้งงอดัดนะครับ ลักษณะใดก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่านักเรียนนะครับจะ สร้างสรรค์ออกมานะครับนี่ก็เป็นการฝึกนะครับเหมาะสำหรับระดับชั้นประถมศึกษานะครับที่ต้อง อาศัยนะครับการนำรูปร่างรูปทรงมาแปลงให้เป็นรูปต่างๆนะครับถ้าเรียนสังเกตนะครับว่าครูหนึ่งนะจะใช้ แค่เส้นนะครับเส้นขนานเส้นตรงนะครับเส้นหยักนะครับแล้วก็รูปทรงของวงกลมและวงรีเท่านั้นนะครับเราก็ได้ต้นไม้แล้วครับไปเจอกันอีกในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ